เอ้า กินซะ แล้วก็เลิกร้องไห้ได้แล้ว
เฮ้ยแพทไม่ต้องเดี๋ยวพี่ไปเอง ดูลูกเถอะมันจะได้เลิกร้องทีรำคาญ มาแล้วมาแล้ว โอ้โหป้า มาแต่เช้าเลยนะวันนี้มีอะไรอีก
ก็คนมันคิดถึงหลานน่ะได้เห็นหน้าหลานก่อนไปทำงานก็จะได้ชื่นใจไง
ไปเข้าไปก่อนไป
โอ๊ยตายแล้วใครเขาให้เด็กกินน้ำอัดลมเนี่ย
ก็เด็กมันชอบนี่คะ
ไม่ได้เด็กก็กินแต่นมแม่กับนมผงสำหรับเด็กเท่านั้น
ก็เราไม่มีเงินซื้อนมผงนี่คะ แล้ว หนูก็ไม่คิดที่จะให้นมลูกด้วยนะคะ ถ้านมหนูยานมาแล้ว พี่โน้ตแอบไปมีเมียน้อยทำยังไง
<laughs> แหม เมียจ๋าผัวรักผัวหลงซะขนาดเนี้ยใครมันจะกล้าไปมีเมียน้อยล่ะจ๊ะ
โหยเอา ฉันจะไปเปิดร้านแล้ว อ้าวนี่นมผงฉันให้ไว้และก็ชงให้หลานฉันกินซะ หืมโตๆกันแล้วหัดเลี้ยงเด็กให้มันเป็นเรื่องเป็นราวบ้าง
ครับคุณป้า เฮ้ย จ๊ะเอ๋เมียจ๋า เราไปหาอะไรทำข้างบนกันดีกว่าไหม
เดี๋ยวสิพี่ให้ฉันชงนมให้ลูกก่อน
เอาหน้าแพทเพิ่งให้นมลูกไปเมื่อกี้เองไม่ใช่เหรอ
<laughs> อ่ะโอเค แต่รอบนี้พี่ต้องป้องกันแล้วนะ ฉันไม่อยากอุ้มท้องอีกอะ
ป้องกันอะไรไม่งั้นพี่จะแต่งงานกับแพททำไมล่ะ
แต่ว่า
เสียเวลาคิดมากนะ คิดเยอะแยะไปทำไมไปเราไปกันข้างบนกันดีกว่าไป จักรู เออ ลูกเลิกร้องสักทีเนาะ
จริงด้วย แต่เมื่อเช้าลูกยังร้องอยู่เลยนะ แต่ตอนนี้เงียบไปแล้วอะแปลกจัง
โหร้องตั้งแต่เช้าไม่เหนื่อยก็บ้าแล้ว
ฉันลงไปดูลูกก่อนดีกว่า
เดี๋ยวก่อนสิจ้าเมียจ๋าขออีกรอบได้ไหมอ่ะ ผัวยังไม่เหนื่อยเลย
แต่เราขึ้นมานานแล้วนะพี่ ฉันลงไปดูลูกก่อนดีกว่า เฮ้ย พี่โน้ต
ฮะอะไร
พี่โน้ตลงมานี่ก่อน
มีอะไร มาเกิดอะไรขึ้น
ลูกหาย
เอ้า แล้วลาหายไปไหนอะ
ไม่รู้ ฉันก็เอาลูกไว้บนรถเข็นน่ะ แล้วลูกจะหายไปได้ยังไง
พี่ว่านะ เรารีบหาก่อนดีกว่าเผื่อลูกจะกิ้งตกรถเข็นไปอยู่แถวๆนี้แหละ
โอเค
เฮ้ย เดี๋ยว เสียงเด็กร้องอยู่ข้างนอกนี่ ป่ะเราไปรีบไปดูดีกว่าป่ะ เฮ้ย ป้า นี่ป้าจะทำอะไรกับลูกพวกเราอ่ะ
พวกเธอนี่แหละมัวแต่ทำอะไรกันอยู่ แทนที่จะดูแลลูกแท้ๆของตัวเองอะให้ดีเนี่ยถ้าฉันไม่กลับมาดูเพราะเป็นห่วงอะก็คงจะปล่อยให้เด็กมันร้องอย่างนี้ต่อไปใช่ไหมพวกเธอนี่มันไร้ความรับผิดชอบจริงๆเลย
ป้าคือ
ไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรทั้งนั้นฉันไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอีกฉันจะเลี้ยงเด็กคนนี้ให้เองเพราะมองดูแล้วพวกเธอไม่มีปัญญาเลี้ยงกันเลย
นี่ป้า ถ้าเกิดว่าป้าอยากจะเอาไปมากอ่ะป้าก็เอาไปเลยป่ะมันจะได้หมดปัญหาสักที เอา เฮ้ย นี่ ผมผิดอะไรอะครับผม
พวกฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
ความผิดของพวกเธอนั่นเหรอ ก็คือพวกเธอไม่ทำอะไรกันเลย
คุณป้าเขาร้องเรียนมานะครับรบกวนพวกคุณสองคนไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ ไปครับ
อะไรอะ
ไปอยู่กับยายนะลูก ยายจะเลี้ยงหนูให้ดี ไม่ปล่อยให้หนูอยู่คนเดียวอีกเลย